สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภประจำเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน เป็นธาตุดิน ปัจจุบันได้ 9 ถ้วยมา เป็นคนโสดและกำลังมีความสุขกับตัวเอง หรือคนในครอบครัวก็ได้นะ มันไม่ใช่ว่าต้องไปดิ้งไปเมาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ สบายๆ ชิลๆคุณจะมีข้อมูลต่างๆที่คุณตั้งเอาไว้เลยว่าฉันจะไม่เอาแบบนี้เด็ดขาด เพราะแบบนี้มันเคยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คือประสบการณ์มันสอนเราไงฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเลือกได้ถ้าคนนี้มานะ ไม่ตรงใจกับเราตรงนี้เราก็ไม่เอาเนี่ยเขาเรียกว่าการเลือกค่ะ สิ่งที่คาดหวังอ่ะ3ถ้วยก็ให้ค่อยดูไปใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน ดูนานๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอปุ๊บเนี่ยมันตัดสินใจทันทีเลย แต่เขาบอกให้มันนานๆหน่อย สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ย1ดาบการเลือกแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ฉันได้ จะต้องตรงใจฉัน และจะต้องไปกับฉันได้ จะมีข้อหนึ่งข้อที่ฉันเนี่ยกับเขาตรงกัน อย่างเงี้ยค่ะ8เหรียญภูมิใจในสิ่งสร้างสิ่งดีๆ มันต้องแยกแยะอะค่ะ จะพิจารณามากขึ้น จะรอบคอบมากขึ้น มันต้องคุยกันรู้เรื่องแล้วเดินไปทิศทางเดียวกัน ถ้าเราคุยไปทิศทางนั้นแล้วเขาไปอีกทางนึงเนี่ยเป็นเพื่อนกันได้3ดาบคนเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะ ความเข้าอกเข้าใจอยู่ด้วยกันอย่างปรองดอง มันจะได้ไม่มีวันที่จะเลิกกันได้อีกต่อไปเลยเนี่ยแหละค่ะ ชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวเรามาถามพี่นางฟ้ากันนะคะว่าพี่นางฟ้าเนี่ยจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภกันบ้าง เชื่อเถอะว่าความรักดีๆเนี่ยจะบังเกิดกับคุณแน่นอนเลยชาวราศีพฤษภยังไงคุณจะได้เจอคู่คุณแน่นอน แต่ว่ามันจะช้าหน่อยความรักที่ดีจะต้องมีกับคุณเสมอละค่ะความรักที่ดีมันต้องเข้ากันได้ ความรักที่ดีเนี่ยมันจะต้องละมุนละม่อม ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ต้องกล้าที่จะตำหนิหรือกล้าที่จะบอกกัน เขาเรียกความรักที่ดี คำใดในคลิปทำให้สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับเราทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ